สวัสดีทุกๆคนด้วยนะจ๊ะยินดีต้อนรับสู่ช่องอูดอู Channel จ้ะทุกคนวันนี้เรามาอัพช้าเมื่อวานว่าจะอัพแต่ว่าไม่ได้อัพนะจ๊ะวันนี้คือ เมื่อวาน ป่วย ก็เลยไม่ได้อัดคลิปไม่ได้อะไรเลย วันนี้เราไปทำบุญวาววิสาขะเราต้องแบบทำบุญนิดนึงอะไรอย่างนี้นะเราไปทำบุญที่ วัด มหาบุตรนะคะ ก็เลยกลับมาว่าเออนอนพักแป๊บนึงกินข้าวกิน เค เอฟ ซี กินชานมอะไรอย่างเงี้ยก็เลยจะกลับมาอัพวันนี้ วันนี้ก็มาอัพแล้วนะจ๊ะ ซึ่งวันนี้เราจะมารวมโมเมนต์นะคะของโดเตนนะคะ ซึ่งเขาบอกว่าชงกันนักกันหนาว่าคุก ขมเรามา search ใน Google ดีกว่าว่ามันจริงไหม อ่ะเราเห็นทุกคนพูดในในทวิตเตอร์เขาพูดกันว่าโดเตนอะขมนะ ลอง search แม่งคำขึ้นมาโดเตนเลิกกันโดเตนโมเมนต์เก่า เรามาดูว่าจะจริงไหมอ่ะพิมพ์เลยดีกว่า ทุกคนอาจจะงงว่าอ่ะมันจะมีอันนู้นนี่นั่นอ่ะคนเยอะค่ะต่อพิมพ์ มันไม่มีโดเรมอนเว้ย โดเตนเอ็น โดเตนตามาเอ้ยอะไร โอ้ตาย โอ้โห ทำไมคน ship โดเตนเยอะคะทั้งที่ไม่วงเล็บค่อยมีโมเมนต์ แรงมากแม่อ่ะดูคำนี้ กาแฟดราม่า เอ็น ซี โมเมนต์แฟนเก่าเตะ แฟนเก่าเดี๋ยว เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ ไม่ได้พูดแฟนเก่า อุ้ยแรงมากแม่ ไหนขอดูดิแฟนเก่าเตนคือใคร จะ โอ้โหชัดเลยทำไมคนถึงชอบชงโดเตนว่าเลิกกันเฮ้ย แม่จะแรงไหม นะคะย้อนกลับย้อนกลับย้อนกลับ โอ้โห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  อ่ะเดี๋ยวเราไปดูตรง ทวิตเตอร์ดีกว่าเนาะโอเค คำสั่ง แรงเหมือนกันนะ ไม่ใช่ว่าไม่แรงนะแก อ่ะมามันจะมีรูปมาร์กกระจัดแจเต็นนะคะ ในคลิปหน้า รูปมาร์กอ่ะดู อ่ะโอ้โหขออนุญาต account นี้นะคะเมื่อโอ้โหเนี่ยทุกคนมันชอบติดด้วยแบบว่าถ้าใครพูดมาแล้วมันเป็นทำนองอ่ะมันจะเป็นเพลงตลอดแกอ่ะดูเมื่อไรเนาะที่เธอจะกลับมาเนี่ยติดเป็นเพลงแล้วถ้าอ่านเมื่อไรเมื่อไหร่หนอที่เธอจะกลับมาคอยนับวันเวลาที่เธอให้อภัยกดมาไปแล้วหรือเธอจะมีรักดีไหมฉันขอโทษคือถ้าเราเป็นเมื่อไรหนอที่เธอจะกลับมาฉันรอให้นับวันเวลาจะให้อภัยเนี่ยได้ติดเป็นเพลงไหนขอดูหน่อย โอ้ อันเนี้ย น่ารักมากสวยมากเก๋สวยสุดๆเลยเห็นแบบ แล้ว แบบสวยแบบ ไม่นะ โผล่แล้ววะเนี่ย สวยจริงๆคือเต็นห้าขวบครับอันนี้เขาถามว่าถ้าเรา คาเฟ่นะคะเราจะเต็นในกุมภาพันธ์ปีหน้าคือสองพันห้าร้อยหกสิบหกเนี่ย จะกินใครมาไหมเราก็บอกเออเราก็จะไปแต่ถ้าถ้าอยู่แถวสยามเราจะไปแต่ถ้าไกลหน่อยก็ต้องดูระยะทางว่าไปยังไงก่อนเนาะถ้าสยามเรายังมีจังหวะแบบถ้าร้านนี้เคยเข้าร้านนี้เคยเข้าอ่ะโอเคเราจะเข้าไปได้เนาะ แต่ว่าตอนนั้นจำได้วันเกิด พี่เต็นใช่ปะวันพีคมากเป็นวันที่เราไปถ่ายรูปปริญญาแก อันนี้เรื่องจริงไม่ได้พูดเล่นเดี๋ยวเราจะแปะรูปที่เราไปถ่ายกับเพื่อนในสวนจุฬาอันนี้รูปนี้รูปเดียวแล้ววันนั้นเป็น วัน เกิดพี่เต็น แล้วเขาจัดคาเฟ่คือเราอยากเข้าไปไว้แกแต่แบบ ไม่ได้เข้าเพราะยังเป็นตากล้องให้เพื่อนอยู่ เนาะเออ เป็นตากล้องให้เพื่อนวันนั้นเราก็ถ่ายแล้วก็ไปถ่ายด้วยเอาชุดคุยแต่วันนั้นเราไม่ได้ใส่ชุดนักศึกษาเราเอาชุดคุยไปถ่ายกับเพื่อน น้องหลาไปรูปให้ดูโอเคต่อมา เฉลยเลยค่ะว่าน้องเจนโสดไปเพื่อใครเพื่อพี่ Doyoung ค่ะเออใครชงใครชงใครชงวิ ตัวเต็นเลิกกันตีเลยนะตีเลย ไม่ได้เขาไม่ได้เลิกกันนะเธอ อ่า อดีตบรบรเพชรเคยหวานมันมีจริงนะอ๋อ จ้ะจ้ะอันนี้น่ารักอะไร อ๋อโอเค ย้อนหาแมชชีนเอ๊ะ เอ๊ะ ขออนุญาตแอคเคาท์ทุกคนด้วยนะคะเดี๋ยวเราจะมารีวิวโมเมนต์โดเต็นเนาะ ด้วยนี้อ่ะอันนี้ขออนุญาตแอคเคาท์อันนี้นะคะ อยู่ดีๆก็นึกแล้วจะขำอะแทเต็นพ่อบ้านใจกล้าเธอเขาลอยมาแจเต็นคู่นี้น่ารักสดใสกระชุ่มกระชวยใจเด็กตู่แต่พี่เต็นโดเต็นแต่ก่อนก็เพื่อเพื่อนเลื่อนมาเป็นแฟนกูมือโสดปัจจุบันนั้นคนแปลกหน้าทำงานร่วมกันเสร็จแล้วก็คงให้กัน โอ้ย โหมีเยอะมีเยอะโนมินเพื่อนไม่จริงปากบอกเพื่อนแต่การกระทำแฟน ไหนมีอะไรอีก ดง เล่นเป็นแฟนที่ไม่ถูกกันทะเลาะกันบ่อยแต่พอมีอะไรหวานใส่กันตลอดทั้งรักทั้งร้าย ซอง เล่น เรือผีเรือล่องหน แม่เรียกมาก เขาบอกว่าถ้า แฟบทวิตแท็กนี้จะเห็นเอฟเฟกต์ขึ้นมาแบบนี้ โอ้โห อ่า เราไป อ๋อ เฮ้ย แก ถ้าสังเกตอะชอบนะเว้ย หุ่นแบบพี่เตนอะคือชอบมากเลยนะเว้ย คือตอนนี้เราก็ลดน้ำหนักอยู่ใช่ปะ reference อะไม่ได้ใช่ใคร เราดูของพี่ใคร พี่เตน Doyoung พี่ Doyoung อะไรอย่างเงี้ย บอกเลยว่าไอ้ลดน้ำหนักไม่ใช่แบบว่า reference ต้องมาหุ่นอย่างเงี้ยไม่ใช่ คือเรามองว่าเฮ้ยเขาแม่งแบบหุ่นสุขภาพดีเว้ย แล้วเราก็คือแบบ เราต้องลดน้ำหนักแบบจริงๆจังๆเพราะอะไรรู้ไหมหมอสั่งว่าให้ลดน้ำหนักหน่อยนะ เสี่ยงเป็นโรคเบาหวานความดันโลหิตสูงไหนจะไขเลือดไขมันเลือดในอุดตันจ้ะเออ ก็เลยปัจจุบันลดน้ำหนักแต่ว่าช่วงอื่นอะมันลดได้ใช่ปะยกเว้นต้นขายากมาก เพราะความพันธุกรรมของเรากับแม่ เราเห็นดูเราเห็นไหปลาร้าดิ สวยดูแลสวยไปให้ใคร พี่ Doyoung เชื่อไหมที่เขามองว่าเออมันขมขมต่อหน้าแบบปัจจุบันให้เขาเฉยเอ้ยเขาชวนไปกินข้าวกันแล้วแหละแกแต่แค่เขาไม่ถ่ายรูปกันแค่นั้นแหละ เนาะเออ ต่อมาไปเรื่อยๆคุณสองคนบอกฝันดีกันอ้อมๆหรือเปล่าเนี่ย นั่นสิ ใช่ปะ เขาบอกฝันดีกันในกาเกาแหละแกแต่แค่แบบว่ามาอัพไอจีให้นิดนึงเออ โอ พี วี โอเคเดี๋ยวค่อยอ่ะอันนี้เฟยขาเฟยขาเนี่ย แต่รีวิวให้ฟังนะอยากอ่านไม่จบเลย ต่อมาฟิกอาณาจักรอ๋ออันนี้ฟิกฟิกฟิก ขนาดโดเตนยังขนาด Doyoung ยัง ship โดเตนเลยยังไงเอ่ย โอ้โห โอ้ย น้ำทำทุกอย่าง สุดยอดค่ะคนนี้เยี่ยมเดี๋ยวเราไปทำบ้างดีกว่าไหมวะ เข้าวัดอะไรอย่างเงี้ย ทำไมพวกพี่ใจร้ายอย่างเงี้ยคะเนี่ยอันเนี้ยที่เราไป search ไหนอันนี้เขา search มาอันไหนไหนไหน โดเตนเลิกการโดเตนขมไปไม่คลายโดเตนโอ้ตายตายตายประวัติศาสตร์ก็มาอ่ะ สุด อะไรเอ้า อะไรวิธีทำซูชิสาหร่ายทะเลแซลมอนลมควันข้าวซอสขั้นตอนแรกม้วน ให้ม้วนแซลมอนในข้าวจากนั้นนายทำทุกอย่างพังเหมือนกับนายที่เคยทำมาโดยตลอดซูชินี้ก็เหมือนชีวิตของนายนายแอบชอบเพื่อนสนิทของนายสุดท้ายนายก็จะเป็นเพื่อนเพื่อนเก่าที่ไม่ยอมไปกินข้าวเธอ โอ้โห เออไม่ดูพี่ Doyoung จะชวนพี่เตนไปกินข้าวนะพี่แทพี่แทยงนี่คือไปแล้วนะแจยอนพี่แจยอนก็แล้วนะเออ ชวนกินข้าวสิพี่ Doyoung แล้วก็อัพรูปแน่นอน สุดยอด ฉันเขินอะไรก่อน ไม่ เหมือนกัน เขินอะไรหรือเปล่า เต้นอัพเสร็จ มาดูพี่โย Doyoung ต่อ เหมือนนัดกันเปล่าเนี่ย เออ หวานเป็นลมโคเป็นตัวเต็นโอ้ย ผมนับเป็นโมเมนต์นะครับผมชี้ เนี่ย พี่เต้นอะอัพสตอรี่ใช่ป่ะวันนั้นเห็นแล้วพี่ Doyoung ก็มาอัพรูปลงไอจี เหมือนเตรียม เหมือนแบบนัดกันมาเออ ทำไมอ๋อเป็นฟีดด้วยอ๋อนี่คลิปนี่คลิปเดี๋ยวดูดูหน่อย
Quay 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 quay, sao mới gặp lần đầu mà tự mình quay quay. Anh ơi anh à, anh có bùa gì mà lại làm em.
อันนี้เคยเห็นใน TikTok แล้วทุกคนที่แบบว่าใส่รูปศิลปินเข้าไปใช่ปะจะเป็นแบบว่าเออพี่เตนะเขียนนาฬิกาใส่ข้อมือแล้วแบบ Doyoung บอกเอ้ยยุ่งอะไรด้วยไม่เขียนทำไมอะไรเงี้ยสุดท้ายอาบน้ำเอามือออกมาจ้าไม่อยากลบเออเนาะ ดีดีดี ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้เสื้อเขาหรือเสื้อเธอวิแรงมาก อันนี้อ๋อใน TikTok เห็นบ่อยอะแกอันเนี้ยแต่เบอร์เนี้ยแล้วแบบ เออชัดเลยเออ ชัดเลย นะคะ อ่าส่วนมากอาหารเป็นฟิกโดเตนเยอะอ่ะอันนี้เขาบอกว่าเข้าไปส่องโดเตนใน TikTok ก็คือชงเลิกกันแล้ว เก้าสิบเก้าจุดเก้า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 เปอร์เซ็นต์ ก็ไม่เป็นไรชอบมากขมมากเอาอีกเอาอีก เขาไม่ได้เลิกกันแกเขาแค่งอนกันเฉยๆเราก็แค่ให้พี่ Doyoung ไปชวนพี่เต็นกินข้าวแค่นั้นกลับมาจาก อ่าเซี่ยงไฮ้เมื่อไหร่เซี่ยงไฮ้หรือฮ่องกง นั่นแหละกลับมาเมื่อไหร่ให้พี่ Doyoung ไปเลี้ยงข้าวเนาะ อันนี้ อ่า ว้าวว้าว โอ้โห แต่ละรูปแม่ อ๋อนี่สอง NCT สองพันยี่สิบที่จัดคอนเสิร์ตแบบ Beyond Live เนาะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเออทุกคนเราอยากจะรู้จริงๆเว้ยเราเห็นใน TikTok คือพี่ Doyoung อ่ะไม่กล้าสบตาพี่เต็นอยากจะรู้ว่าการสบพี่ Doyoung สบตาพี่เต็นนานที่สุด กี่นาทีเออเราอยากรู้จริงเพราะว่าแต่ละคลิปที่เราดูที่พี่ Doyoung แบบว่าสบตาพี่เต็นอ่ะ มันดูเหมือนไม่นานเขินหรือไม่กล้าสบตาแบบว่าตาแบบ ยังไงที่เราอยากรู้เหตุผลที่แบบพี่ Doyoung ไม่กล้าสบตาเต็นเนี่ยอะไรเขินหรือแบบว่าอายหรือยังไงช่วยบอกหน่อยนะทุกคนลองคอมเมนต์มาได้นะ อ่าส่วนมากก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ แบบ โอ้ เราเลิกกันเพราะเราเลิกกันเพราะเหยียบเท้า โอ้โห อันนี้ <laughs> ดูที่สิ่ง Google Photo มันทำขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะ อือหือ อ่า ก็ประมาณนี้ เออ แก และปิดปิ่นสนุกมาก เคยรีวิวแล้วเนาะ อืม เคยรีวิวแล้วสามารถดูใน playlist ของเราได้หรือว่า hashtag รีวิวนี่อย่าฟิกได้นะทุกคน เรารีวิวให้แล้วเขาบอกว่าอัพมาถึงตอนที่แบบว่า spoil ทำไมเนาะ เออ spoil ทำไม เออ Happy Meal ก็แบบสนุกดีเหมือนกันนะทุกคน เออ ฮ่าฮ่าอันนี้ฮ่าจริง ลุงโจอีฮีนะจ๊ะ กีดกันด้วย เอส เอ็ม ต้องทำยังไงดี เผา เอส เอ็ม ค่ะ เผาแม่งเลย กีดกันดีนะ เราแต่มันนี้ค่อนข้างนะ shipper ต้องเตรียมรับกันในประเทศจ้า เออ แล้วมันก็เหมือนตัวทีจริงด้วย อ่า ประมาณนี้นะคะทุกคน ใครบอกโดเตนขม no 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 เราอย่าชมว่าเขาเลิกกัน เขาแค่งอนและ เอส เอ็ม มากีดกัน แนะนำนะคะ เผา เอส เอ็ม แม่งหรือว่าสาปแช่ง เอส เอ็ม ไปซะ บอกว่า สมมติ อ่า ควรให้พี่ Doyoung กับพี่เตนเนี่ย ควรมีงานร้องเพลงด้วยกันนะ ควรแบบว่า เออ มีงานด้วยกัน และให้เขาจับคู่ร้องเพลงกันคู่เลย จะได้แบบมีโมเมนต์กันเยอะๆ เขาไม่ได้เลิกกัน เขาแค่งอนกันเฉยๆ แค่พี่ Doyoung ชวนกินข้าว นี่แหละ โมเมนต์คุณจะมาเองท่านแน่ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับพวกเราด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ส่วนอีกคลิปนึงลู่มาร์ค เตรียมตัวนะคะ ใครเป็น shipper ลู่มาร์คนะคะ ก็เตรียมตัวได้เลยนะจ๊ะ วันนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีจ้า